แม้จะยังไม่ได้บทสรุปในเรื่องของสนามแข่งขัน F1 นะครับแต่สำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยแล้วยังได้รับความเชื่อมั่นจากนานาชาติ จนมีลุ้นที่จะได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกไปติดตามเรื่องนี้ในช่วงของ Gossip Sport ครับ
บางครั้งความแน่นอนก็มีสะดุดให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะความคืบหน้าในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันในปี 2558 ที่กลายเป็นประเด็นข่าวไปทั่วโลก แต่บนความไม่แน่นอนก็สะท้อนให้เห็นถึงภาพอีกมิติในการยกระดับขึ้นไปเป็นประเทศมอเตอร์สปอร์ต และยิ่งการออกมาประโคมข่าวของสื่อต่างประเทศ โดยอ้างคำให้สัมภาษณ์ของนายคาเมโล เอสเปเลตา บอสใหญ่ของโดนามอเตอร์สปอร์ต เจ้าของลิขสิทธิ์จัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือมอเตอร์ GP ที่เผยว่าประเทศไทยอาจจะสร้างบันทึกการเป็นเจ้าภาพมอเตอร์ GP ในปี 2515 ไอเดียดังกล่าวก็ยังได้รับการสนับสนุนจากกลินจาวิส ผู้อำนวยการของยามาฮ่าซึ่งเห็นดีเห็นงามด้วยกับการขยายตลาดของมอเตอร์ GP ที่ปัจจุบันสนามแข่งขันครึ่งหนึ่งไปกระจุกตัวอยู่ที่สเปน สหรัฐอเมริกา และอิตาลี หากเป็นจริงนั้นย่อมแสดงให้เห็นว่าโลกแห่งกีฬายานยนต์ตอบรับความเชื่อมั่นในการเป็นเจ้าภาพของไทย หลายปีที่ผ่านมาความสำเร็จของนักกีฬามอเตอร์สปอร์ตของไทยมักจะถูกจำกัด ส่งผลต่อการยกระดับขีดความสามารถ โดยเฉพาะกับการสร้างอีกหนึ่งบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์สปอร์ตแห่งเอเชีย เมื่อนักบิดแห่งค่ายยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมเดชาไกรศาสตร์กลายเป็นชาวเอเชียคนแรก นอกเหนือจากเจ้าภาพญี่ปุ่นที่คว้าแชมป์ All Japan มาครองได้สำเร็จ และยิ่งตอกย้ำก้าวแห่งการพัฒนากับการเบียดนักแข่งญี่ปุ่น ขึ้นไปยืนบนโพเดียมแชมป์สนามแรกประจำปี 2013 ของเฉลิมพลผลไม้ อีกความสำเร็จที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ของสองนักบิดชาวไทย พร้อมแล้วที่จะสร้างชื่อให้ระบืออีกครั้งในศึก MF All Japan 2013